ความเท่าเทียมที่แท้จริงในสังคม ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนทำอาชีพอะไรก็ตาม ก็คืออยากจะให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนมองด้วยมองทุกคนว่าเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าในปีนี้เลยเนาะก็สมรสเท่าเทียมค่ะ เอาจริงๆ เราเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะ การที่เราจะอยากแต่งงานกับใครอ่ะทำไมมันต้องมีกฎหมายมากีดกั้นด้วย มันมันคือแค่นี้เลย เพราะท้ายที่สุดแล้ว love is love ความรักก็คือความรักค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน เราสามารถแบบแต่งงานกันได้ แล้วก็ใช้สิทธิของกันและกันได้ค่ะ
ถ้าเกิด
สวัสดีค่ะแมนด้าชลิสาออบดัมนะคะ วันนี้เนี่ยก็มางาน Pride Month รอบนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ สอง แล้ว เป็นรอบที่ สอง แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาธีมด้วยชุดของด้าในวันนี้เนาะก็ชุดอาจจะดูเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่ามีเวลที่เป็นสายรุ้งเพื่อที่จะสื่อว่าเราเนี่ยต้องการสมรสที่เท่าเทียมกันนะคะ และชุดอาจจะดูเป็นสีขาว แต่วันนี้เรามาพร้อมกับปากกาแป๊บนึงนะ เอาขึ้นยังไง ชุดใหญ่มากยาวมากแป๊บนึงนี่ค่ะ มาพร้อมปากกานะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเขียนบนชุดกันได้เลยว่า Pride Month ปีนี้อยากเห็นอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้างค่ะ
ตัวเราครับอยากเห็นอะไรดีๆเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ถ้าเป็นภาพกว้างเลยก็น่าจะเป็นความเท่าเทียมที่แท้จริงในสังคม ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนทำอาชีพอะไรก็ตาม ก็คืออยากจะให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนมองด้วยมองทุกคนว่าเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าในปีนี้เลยเนาะก็สมรสเท่าเทียมค่ะ
อยากให้เป็นแบบนั้นก่อน
ใช่
เป็นส่วนตัวเราเราคิดมุมไหนบ้างว่าเราจะได้อะไรจากการสมรสเท่าเทียมของของพวกเขา
ความเท่าเทียมใช่ไหมคะ เอาจริงๆ เราเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะ การที่เราจะอยากแต่งงานกับใครอ่ะทำไมมันต้องมีกฎหมายมากีดกั้นด้วย มันมันคือแค่นี้เลย เพราะท้ายที่สุดแล้ว love is love ความรักก็คือความรักค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน เราสามารถแบบแต่งงานกันได้ แล้วก็ใช้สิทธิของกันและกันได้ค่ะ
ถ้าเกิดมีการรณรงค์กันเราจะเป็นกลุ่มเราเป็นเราเราพร้อมเป็นตัวแทนแล้วเป็นกระบอกเสียง
เป็นมาตลอดค่ะ ไม่ใช่แค่พร้อมแต่เป็นมาแล้วด้วยค่ะ พูดพูดเสมอเรื่องสมรสเท่าเทียมค่ะ ใช่
แล้วแต่ว่าได้มี feedback ยังไงกลับมาบ้างณตอนนี้
ณตอนนี้เอาจริง ๆ มันก็ดูเหมือนมันจะเป็นความจริงมากขึ้นแล้วเนาะก็มีความหวังมาก ๆ เลยค่ะว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันมันใกล้จะมาถึงแล้ว เพราะว่าด้าก็ทำงานกับแม่ ๆ กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส เยอะมาก ๆ เลย ก็อยากจะให้ ให้เขาได้สิทธิที่มัน basic มาก ๆ เลยก็คือการการสมรสเท่าเทียม
เพื่อนๆหรือคนรู้จักคนใกล้ชิดเราเขาเรียกร้องในจุดนี้อันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มัน มันมันเป็นสิ่งแรกอะมันเป็น basic แบบทั่วไปเลย
เขาได้บอกกับเรายังไงบ้างบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันอยากแต่งงานแบบนี้เพราะเพราะด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
ด้วยเหตุผลอะไรบ้างเหรอคะ พี่ความรักมันคือความรักอะเอาจริง ๆ มัน ถ้าเราอยากแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งแต่กฎหมายบังคับบอกว่าเราทำไม่ได้อะมัน มันก็น่าแบบเจ็บใจนะคะ ก็อยากจะเห็นให้เกิดขึ้นแบบแท้จริงอะอืม
ก็ต้องร้องต่อไปเนาะของพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ด้าทำด้วยก็คือ ถ้าเป็นเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ็น ใช่ไหมคะ ก็จะสนับสนุนแบรนด์ที่ เขารณรงค์เรื่องความเท่าเทียมด้วยค่ะ อย่างตัวด้าเองเนี่ยด้าทำงานกับ Armani ก็เห็นว่าแบบ New Face ของเขาเอ่อเป็นนางแบบชาวบราซิเลียน ชื่อ Valentin Valentina Sampaio ก็เป็น transgender ซึ่งก็ดีใจที่เห็นว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว เนี่ยเขาเหมือนแบบ เขามีโอกาสเพิ่มมากขึ้นและแบรนด์ก็แบบสนใจแล้วก็เห็นด้วย ก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นความเท่าเทียมแบบแท้จริงค่ะ
ทั้งทั้งโลกเนาะแบบอยากให้เป็นแบบ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่แค่ที่ใดที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปเราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมามันมีความเท่าเทียมกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังคมมาตีกรอบ แล้วก็แบ่งทำให้ไม่มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นในสังคมค่ะ
จะ
ขออนุญาตถามเรื่องเมื่อวานไม่มาแถลงข่าวละคร
อ่า <laughs>
ครับติดอะไรคะ
เสียใจมากเลยอ่ะ ทุกคนไปครบหมดเลยยกเว้นด้าคนเดียว ใช่ค่ะ ติดถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อตอนนี้มีละครกี่เรื่องแล้วคะ
ตอนนี้มีมีถ่ายอยู่สองเรื่องค่ะ ก็ที่กำลังจะ on air วันที่ หก มิถุนายนนี้นะคะ เรื่องมาตาลดา เอาจริงๆ อยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิวเหมือนกัน
เออ
อยากจะให้มันเป็นละครที่ฮีลใจดูแล้วอบอุ่น แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเวลาดูเนี่ยจะเห็นว่า ครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่พ่อกับแม่ แต่มันสามารถเป็นอย่างอื่นได้เหมือนกัน การที่เรามีพ่อแม่เป็น แอล จี บี ที เราก็ได้รับความอบอุ่นเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกไปท้ายที่สุดความรักก็คือความรักเนาะ แล้วก็ถ่ายละครอีกสองเรื่องค่ะ
เออ
กระแสกระแสด้าริวนี่มาแรงเหมือนกันนะ
อ่า
พูดถึงกระแสนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ กระแสด้าริวใช่ไหมคะ ก็น้องริวน่ารักค่ะทำงานด้วยสนุกมากๆเลย ก็ฝากติดตามกันด้วย เราร้อนแน่นอนเห็นคลิปแล้วเนาะเออ <laughs> ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันค่ะ
ตอนเข้าฉากเข้าซีนกันเขาเก่งๆเขาเขินๆไหม
ช่วงแรกๆ
ตลอดเวลา
ช่วงแรก ๆ ก็อาจจะมีบ้าง ทั้งสองคนแหละ
สำหรับของเราด้วย
ทั้งสองคนแหละ แต่ว่าพอเราได้ทำงานร่วมกันมากขึ้นเป็นเพื่อนกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ความเขินอายมันก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ทำงานแบบ professional กันอยู่แล้ว
มี love scene ด้วยนะเห็นนะ
อืม
love scene แซ่บมาก
แต่เชิดเพราะตัวเราหอมไงเราใช้อามานี่ไงเออ
พูดถึงกรรมการการการเป็นกรรมการ เอ็ม ยู ที ปีนี้หน่อย
ค่ะ
สรุปแล้ว จะเป็นกรรมการไหมเพราะว่าคราวที่แล้วบอกว่าถ้าวีนาลงประกวดจะไม่เป็นกรรมการ
จริงๆก็อยากจะบอกว่าน่าจะไม่ได้เป็นนะคะ แต่ก็ไม่ได้คุยกับแม่ปุ้ยยังไม่ได้คุยกับแม่ปุ้ยแต่ประกาศไปขนาดนั้นแล้วเนาะ ถ้าจะมาเปลี่ยนคำพูดมันก็กระไรอยู่ก็ไปไปดูอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ไปเชียร์ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าถึงว่าไม่ใช่ถึงขั้นว่าจะไม่ไปก็ยังไปเชียร์ได้
เอาไปค่ะไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว เราเป็นแบบสาว Miss Universe Thailand อยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงก็ต้องไปฝากเชียร์กันด้วยเนาะกำลังจะแบบประกวดกันแล้ว Miss Universe Thailand เชียร์ใครกันบ้างคะมีในใจยังเอ้ย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ